วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยนางเจริญพิษเอกอุรุ ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วย นายพงเทพเพชรโสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการและเจ้าหน้าที่ ผู้แทนสถานประกอบกิจการ ลงพื้นที่เพื่อมอบอาหารและสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น แก่ผู้ใช้แรงงาน ในแคมป์ก่อสร้างที่ถูกสั่งปิด ตามมาตรการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของภาครัฐจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ แคมป์ก่อสร้างแอสปายคอนโด บริษัทสยามมัลติคอลจำกัด ลูกจ้างจำนวน หกร้อยสามสิบห้า คน แคมป์ก่อสร้างอาคารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทโอบายาชิจำกัด ลูกจ้างจำนวน ห้าสิบห้า คน แคมป์ก่อสร้างคอนโดศุภาลัย บริษัทสรรัตน์เอนจิเนียริ่งจำกัด ลูกจ้างจำนวน ห้าสิบ คน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และลดภาระค่าใช้จ่าย ตามนโยบายดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานด้วยความห่วงใย ของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน